ปรับวิดีโอก่อนเต็มจอคุณภาพปานกลาง ตั้งค่าเดิมอะไรต่างๆอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลย
นิวเชื่อป่าวว่าเรากำลังจะอัดเกมกันแต่ว่าฝนตก
จริงเหรอฝนตกแล้ว
อืม
โอเคมีกิจกรรม อันนี้เหมือนกิจกรรมเก่าเลยที่มีปีกผีเสื้อ
ใช่ค่ะแพนก็ยังไม่ทำแบบ ให้เสร็จเลยแพนง่วงเลย
มันออกมันก็ชนปีอะเนาะเรากลับมาเล่นชนปีแล้ว
ใช่แล้ว
เข้าไปดูก่อนนิวขอเข้าไปดูชาวสวนก่อน วันนี้เราจะเข้าไปเยี่ยม
คือ
สวนของเจ้าแพร
เหนื่อยจะมีผู้ชายเข้ามาสวนเราทุกคน ต้องไปทำความสะอาดบ้านหน่อยละเดี๋ยวผู้ชายจะมาเยี่ยมบ้าน ทำลายทำลาย
กำลังเลือกชุดอยู่ครับ
เดี๋ยวตอนนี้นิวโป๊อยู่เหรอ
ไม่ใช่กำลังแต่งตัวกัน
เอา
เดี๋ยว โอเค ไปเราจะไปเยี่ยมฟาร์มของเจ้าแพรกัน เข้าร่วมเกม โอ้โห <laughs> เสียงฝนชัดมาก
พอฝนตกแล้วแบบไอ้นี่ไง เสียงดังกว่าบ้าน แพรอีกบ้านยายเนี่ย
ไอ้อ้าวนี่ตกในเกมด้วยเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะในเกมก็ตก ที่รักที่รักเข้ามาบ้านแพรยัง
เข้ามาแล้วอยู่ปั๊มน้ำมันครับ
ป้าเอ๋ นี
ชื่อ่ มาแล้วมาแล้ว
คิดถึงจังเลย เอามาจุ๊บก่อน จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยอะไรเจอกันแล้วคือแบบอะไรเนี่ยสวัสดีเหรอ
นี่ไงจุ๊บ
ขอจุ๊บก่อน
จุ๊บ เต้นเหรอปุ่ม
เอา ทำไมแพ้เปลี่ยนไม่ได้ล่ะ
เราต้องไปเปลี่ยนข้างนอกครับไอ้พวกท่าทางอะ
เออ
เนี่ยมีเหมือนกัน
แพ้จุ๊บแล้ว
อ่ะจุ๊บเหมือนกันนะ
น่ารักจัง เอ้านิวดูเลเวลนิวดิ นิวก็71อะแต่ของแพรก็81เหมือนกัน
<laughs> แพ้ห่างนิ้ว10 เวลแล้ว
<laughs>
เ
ป่ะ ไปไหนดี เติมน้ำมันยัง
เต็มแล้ว
น้ำมันเต็มถังเปล่า
โอเค
ฮะ
มันได้เท่านี้อ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อรอ reload ครับ น้ำมันรอ reload ก่อน
ที่เราอยากไปไหนก่อนอยากไปดูอะไร
ทำอะไรไว้ ที่เราให้เตรียมตัว เราจะมาเข้ามาชม
ไม่เตรียมตัวอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
เพราะว่าคนงานเขาเก็บอันนี้ให้
อ๋อนี่มี quest นี่นาพริกไทย ข้าวไร้มันฝรั่ง
มันได้น้อยค่ะอ๋อใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าแพรใกล้จะเสร็จแล้ว แป๊บนึงนะไปหายายก่อน
โอเค นี่เป็นการกลับมาของ Farm Together ของพวกเรานะครับ ไม่ได้เข้ามาครบ1ปีแล้ว <laughs> เล่นได้กันได้น่าจะประมาณ3เดือนได้ ยังไม่ได้ออกไปดูเลยว่ามีอะไรใหม่ไหม
ฮัลโหล
ครับ
มา
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ออกมา
เร็วมาก แล้วทำไมนิวเก็บอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
แล้ว
เอาเขาปรับใหม่เหรอ เอ้า
แบบ reset ให้ใหม่เหรอ
ใช่จะทำอะไรไม่ได้เลย
เขา reset ให้ใหม่เหรอ
ใช่มั้งครับ
แสดงว่าเธอต้องไปตั้งค่าใหม่เหรอคะ เพราะเธอยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่ นี่ก็ว่าอยู่
อ๋ออ๋อ
นี่กดลดน้ำอะไรได้นะแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย เนี่ยไม่มีอะไรขึ้นเลย กดได้แต่ไม่มีผลอะไรอ๋อ
แต่เขาบอก
มันดีเลย์
ว่าอนุญาตของเพื่อน
มันดีเลย์
แต่ว่า
ได้แล้วได้แล้วมันดีเลย์
อ๋อเพราะว่าเน็ตแพร โอเคโอเค
ใช่ นี่ก็ว่าอยู่
เพราะว่าแพรไม่ได้ทำอะไรเลยไง เพราะว่านิวตั้งค่าให้แพรตั้งแต่ตอนนู้นแล้วหรือเปล่าหรือว่าที่นิวสอนแพรทำอ่ะ โอ๊ยยาไม่ต้องไปโหลดเอ้าไม่ใช่โอ๊ยจำผิดคน
อะไรคุยกับคนงานเหรอ
อืม
มันปลูกไม่ได้ข้าวโพดยังไม่ถึงหน้า
ไม่เป็นไร แค่นี้น่ารักก็พอแล้ว ที
เต็มแล้ว
อุ๊ยอะไรดอกไม้แพรเต็มเดี๋ยวแพรไปขายก่อนแป๊บนึง ตอนนี้ที่รักอยู่ไหนเนี่ยอ้าเป็นเจ็ดเลยเหรอ
ใช่มาบ้านญี่ปุ่นแพ้
ใช่ใช่
มาทำกับข้าวก่อน
บ้านญี่ปุ่นอันนี้บ้านจีนบ้านญี่ปุ่นอยู่ฝั่งนี้โอเค
เออใช่บ้านจีนอ่ะ
อืม
แต่บ้านเหมือนศาลาวัดเลยนะถ้าพูดจริงอ่ะ
ใช่แต่ข้างในมันกว้างอยู่นะที่รักที่เราไปดูกดแมปแล้วไปดูที่แพรซื้อใหม่ อู้แต่แพรก็ซื้อใหม่หลายที่มากเลยนะ
ที่ไหน เบอร์ห้าเหรอเบอร์ห้าแหละอ่ะ
ไม่ เบอร์ห้าคือที่แพรซื้อไว้ทำ quest ค่ะ
อ๋อ
อืมแพรซื้อใหม่ก็จะมีเนี่ยเก้าค่ะ เบอร์เก้าแล้วมันจะมีแบบทั้งเนี่ยมีเยอะเลยที่แพรยังไม่ทำ
อ๋อเบอร์เก้าอ๋อมันเป็นเหมือน
ที่รักไปดูที่รักไปดูนี่ไปดูอีกฝั่งนึง นี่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 มาหาแพรเร็ว เอ้ย ไม่ใช่อีกอันนึง
อันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นนะหอคอยเนี่ย
เดี๋ยวแพร เดี๋ยวแพรจะพาที่รักไปเที่ยวทะเลไปไหม
ไหนอะ
แพรก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะมามามาอย่าไปกลับก่อนเดี๋ยวพี่มาดูก่อน แพรเอาทะเลไว้ไหนนะ อ๋อทะเลแพรอยู่ ที่ร้านต้องกดเบอร์สองค่ะ
เออ
กดเบอร์สอง มา เร็วกดมาตามแพรมาเร็ว ทุกคนเราจะพาที่รักมาดูทะเล
อ๋อเนี่ยทะเลเขา
ใช่ค่ะ
ขยันทำไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวมีเรือด้วยมีที่อาบน้ำ
ใช่ที่รักมานอนนอนเล่นกัน
ชิ
ดี
<laughs>
เดี๋ยว
ชึบ
น่ารักจัง ตรงไอ้ตรงบ้านพักอะเราสามารถเปลี่ยนสีธงได้ด้วยค่ะ
อืม
เนี่ย ที่รักสามารถขึ้นมาได้เลย อยากให้เป็นธงของประเทศอะไรก็สามารถกดได้
อ๋อนี่ไง
ใช่
มีประเทศไทยป่ะไม่มีประเทศไทยด้วย
อืม
ถ้าเข้ามาในบ้านได้ก็แจ๋วเลยเนี่ย
ใช่
แล้วมีธงอาไอ้นี่ด้วยอะไรนะ กีฬาโอลิมปิกอะโอลิมปิกเกม
รักมานี่ มานั่งเล่น อืม น่ารักจัง
ถ่ายรูป
สีผมเราก็คล้ายกันด้วย
โอ้ ใช่
แค่ยังแต่งแบบเหมือนเดิมเลยนะยังชุดเดิมยังทรงผมเดิมถ้าแบบ ถ้าสมมติว่านิวตัดคลิปมาเขาจะคิดว่าแบบเธอมีแฟนใหม่
เราคงจำไม่ได้แล้วหรอมั้งนานขนาดนี้
เออ เออมีแฟนใหม่แล้วนะ
เนี่ย กำลังทำถ่ายรูปอยู่
ที่รักนั่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวแพรจะไปตกปลามาให้ที่รักกิน
ชีวิต
อยู่เลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไงบรรยากาศดีไหม
โอเคครับมองเห็นทางนู้นเลยทางนู้นคืออะไรไม่รู้
มัน ภูเขาไงเพราะว่า
ไม่ใช่ ที่เป็นสวนข้างหน้านู้นอ่ะ อ๋อยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมเอ้ยซื้อแล้วดิใช่ปะ
เชื่อแล้ว เชื่อแล้วก็ที่ อ๋อก็อ๋อใช่
ตรงหน้าเราอะ
ไหนอะ ไปดูไหม
ได้
โอเค ไป
วิ่งลัดไปเลย
อ๋อที่ตรงนี้ที่ตรงนี้ที่แพรบอกว่าแพรสร้างขึ้นมาให้ที่รักเผื่อที่รักจะวิ่งออกกำลังกาย ไปวิ่งเลยค่ะตอนนี้จะนั่งดูเร็ว
ไม่เห็นมีที่นั่งเลยเป็นสวนแต่ไม่มีที่นั่ง
เอา นี้ทำไมจะไม่มี
อ้าวไม่มีทางไปต่อ
เออไม่มีอะ
ต้องลงน้ำละ
นี่ เอาเอาใหม่เอาใหม่แพรจะนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นที่รักก็หยุดแล้วก็ที่รักก็วิ่งวนกลับไม่ใช่ว่าวิ่งทะลุผ่าน
<laughs>
เออวิ่งวนกลับมาเหมือนเดิม
แต่เรารู้สึกว่าเกมมันมีเข็มทิศนะข้างบนอ่ะปกติมันไม่มีหรือเปล่า
<laughs> วิ่งกลับคราวเนี้ยวิ่งกลับมาหาแพร
ไม่ติด
โอเค โอ้ <laughs> เขาออกกำลังกายเห็นไหม
อ๋ออ๋อ เออเป็นไงครับ วิ่งแบบหน้ายังหล่อเหมือนเดิม
เก่งมากเลย
ทรงผมไม่เปลี่ยนเลย
โอ้โหดีใจ เขาวิ่งได้เร็ว
ที่หนึ่ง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 
แล้ว มันก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะแล้วก็ดูอ้อ เออ มีตรงไหนอีกนะที่แพรทำ อืม ถ้าเป็นเบอร์หกตัวนี้นิวดูหรือยังนะ อ๋อตรงที่เป็นสวนสนุกนิวดูแล้ว
เบอร์หกเหรอ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อไม่ได้มานานเหมือนกันเนี่ยเพราะจำ
เนี่ย
เอ้ยตอนนั้นที่มายังทำไม่เสร็จ
ใช่ไหม
ใช่ไม่มีต้นเลยเนี่ยอันนี้คือต้นอะไรต้นอินทผลัมตอนนั้นไม่มี ตอนที่มาดูตอนแรกอะ แล้วก็ดอกทิวลิปสีดำอันเนี้ยไม่มีเหมือนกัน
ไหนต้นอินทผลัมตรงไหนอ๋อตรงนั้นเหรอ
นี่ไง ตอนนั้นไม่เสร็จเลยตอนนั้นแพรยังเพิ่งล่างเอง
อ๋อ
ไม่ดู นั่งเรือได้ด้วยเหรอนั่งได้คนเดียวอีกต่างหาก
มีฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะก็ทำมันที่ถ่ายรูปให้
ชนเลยชนชนชน
เนี่ย
ไหนอ๋อน้ำพุ เฮ้ยน้ำพุนี่อันใหม่ปะเนี่ย ใช่แหละ
ไอ้
อ๋อแพรอยู่ไหนอะอ๋อนู่น
ไงไง เยี่ยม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 
เออน้ำพุนี้นี่ก็ไม่มีอันเนี้ย ตอนคืนน่าจะสวยแน่นอน
ใช่ค่ะ
<laughs> เขาอยากจะนั่งใกล้เรา
เอ้า <laughs> ทำไมมันใกล้ไม่ได้อ่ะ อ้าว
<laughs> ไม่ได้มันเป็นมุมไงมุมให้เรานั่ง
เอ้า
<laughs> อืม
แล้วก็ ไปดู เดี๋ยวให้ดูใหม่ก่อน ไปดู สาม สาม อ่าสามที่เรายังไม่เห็นสาม
มาแล้ว
ใช่ ฝั่งนี้ อ้าว ดูแล้วไม่ใช่เหรอดูหรือยัง
ยังที่มีเนี่ยคนแคะ เอา level up เนี่ยวัวเนี่ย
โอ้ยที่เรายังไม่ชมเธอเลยที่เธอมีเงินตั้ง140 ล้าน แล้วก็มีเพชรตั้ง90,000
ครับสุดยอดมากเลยครับมีคูปองตั้ง500เลยเนี่ย คูปองได้จากการทำอาหาร
ใช่ค่ะแล้วก็มีโบ200201เพราะว่าแพรทำอะไรนะทำ quest
ใช่
อืม
โอ้หอยอันนี้หอยแล้วเนี่ย หอยนางรมมันเริ่มเลย
เป็นด้าหอยแพรใหญ่เนาะ อ้าวก็หอยฟาร์มแพงเนาะ
อืม แล้วมีคนงานด้วยคนงานเฮ้ยคนงานเป็นผู้บ่าวด้วย ไง ทำไม โอ้ส่วนสูงเนี่ยก็กินขาดแล้วอ่ะ เราสูงกว่านะโทษที เราขาวกว่าด้วย
เดี๋ยวแพรเข้าบ้านแป๊บนึงแพรทำอาหารไว้แล้วแบบ วาบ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 
เขาเดือดเขาเดือด
โอ้
เออ
บ้านแพงไม่ทำอะไรแล้วนี่ไงที่รักมาดูที่ดิ
นะครับ
ห้องนอน
สีชมพูหวานแหวว
มามา มามานอนกันเลย อืม
อะไรฮะอะไร
ชวนผู้ชายเข้าห้องนอน
ดูดิกระโปรงเปิดด้วย
เฮ้ยแค่สามารถเก็บลาได้แล้วอย่าแค่ไปเก็บเฟซก่อน โอ้โห
ใช่นี่ไง โอ้ลาตั้ง140นุ่น
นี่ป่ะป่ะป่ะไปช่วยกันทำอาหารกินที่รักเอง
ปลาไหลอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ปลาไหลเขาปลาไหลก็เก็บแล้วเหรอ
เนี่ยปลาไหลเนี่ย เก็บได้แล้วอะ
นี่ไงลา
ปลาไหลก็140เหมือนกัน
อืม
โอ้ปลาไหลตรงไหนเนี่ย เข้ามาเล่นทีก็ต้องรื้อพื้นที่เลยเนี่ย ปลูกอะไรไว้ตรงไหน
ไม่แพรเอามาไว้อยู่กับลาที่แพรกำลังอยู่นี่แหละเพราะว่าอันไหนที่มันเป็น quest อะแพรเอามาทำพื้นที่ทุกอันเลย มาเก็บวัวมาเก็บวัวที่รักเดี๋ยวอยู่นี่ อ๋ออันนี้เขาเก็บให้แพรแล้ว
โห ทำบาปคนงานมากเลยคนงานคนเดียวให้ดูวัวดิ <laughs>
<laughs>
โอ้โหวิ่งเหนื่อยอ่ะ
มามา อย่าบ่นอย่าบ่นมาช่วยกันทำอาหารกินสิ อืม เอานี่ไปไหนกันแล้วอ่ะ
นี่ไงอยู่ครับยังเก็บวัวอยู่ใกล้ๆกับตรงรั้วกำแพง ไหนซิไหนซิ
มาแล้วค่ะ
ครับ
ไปไหนแล้ว
เก็บให้หมดแล้ว
โอ้ยน่ารักจัง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ที่รักเก็บแล้วที่รักควรดินให้ด้วยนะ
ครับ <laughs> ชีวิตเข้ามาเป็นคนงานเนี่ยไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวแล้ว เป็นคนงาน ไม่ต้องได้ค่าแรง2 เท่าเนี่ยเพราะเป็นคนพิเศษ
เธออย่าไปโกหกด่ากูทั้งสองข้างเลย
จ้ะ
ซีดซีดซีดเลยโอเคไหม
อืม นี่ว่าคนงานนี้อยู่ไม่นานหรอก
ทำไม
เพราะเขาใกล้ลา
<laughs>
<laughs> ว้า มุกนี้ผ่าน
เหนื่อย
ง่วงอะยังง่วงอะยัง แต่ไม่ง่วงก็ต้องนอนนะ
ง่วง
ไม่ง่วงก็ต้องนอนอยู่ดีนะ ก็พักผ่อนหย่อนใจ โอเคครับไปพบกันใหม่ครับสำหรับ part หน้า part นี้ไปคิดชื่อก่อนคืออะไรไม่รู้การกลับมา โอ้ quest เต็มก็ซื้อ quest ใหม่ไม่ได้อีก โอ้โห โอเคไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ